สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถคัดสภาพมาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบ Nissan Sunny VIP Neo นะครับ ตัวนี้สวยมาก 1.8 ออโต้ปี 2004 นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ที่รังสิตคลอง1สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมรับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่หายแน่นอนถึงบ้านอยู่แล้วครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อโครงสร้างสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ภายในใหม่มากๆครับ เดี๋ยวไปชม คันนี้ 87,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ คุ้มไม่คุ้มพิจารณานะครับ แต่เบื้องต้นเช็คให้แล้วคัดให้แล้วนะครับ การตัดสินใจพี่น้องตัดสินใจได้เลยครับ สภาพสวยๆนะครับ ภายใน Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ฟิล์มดำสวยสมบูรณ์นะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ เอาไปใช้งานกันโดยที่ไม่ต้องซ่อมนะครับ คันนี้ภายในก็ถือว่าดูดีนะครับ คันนี้เป็นมือที่ 2 เข้ามือที่ 3 นะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ พร้อมจบโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกันได้พอประมาณนะครับ รับประกันว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในราคา 87,000 บาทได้ Neo 1.8 นะครับ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ใครที่ชอบเน้นรถไม่ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ก็มาดูนิสสันนี่แหละครับ รับประกันว่าสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ รถสวยสมบูรณ์เช็คให้ทุกระบบ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ เป็น 1.8 นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ใหม่อยู่เลยครับ Airbag ด้วยครับ ในราคา 87,000 ได้ Airbag ได้ ABS ได้ Disc Brake กระจกไฟฟ้า สภาพสวยสีตีว่า 85% นะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ฝากให้พิจารณานะครับ ถ้าชอบพร้อมจบโทรเจรจานะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ นี่นะครับลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับ มีอะไหล่แน่นอนนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงครับ ขนาดซื้อเรายังซื้อไม่แพงนะครับ นี่รถปี 2004 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ คัดเช็คให้ทุกระบบแล้ว เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ถ้าใครอยากรู้ส่วนของอะไหล่การซ่อมบำรุงนะครับ ในขับ Neo มีแน่นอนนะครับ อะไหล่มีเยอะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆ ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ตัดสินใจโทรเจรจาสอบถาม อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับ อยู่ไกลจะส่งให้ทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ เหมือนเวลาที่เราเจอรถสวยๆ แต่ไม่อยากเดินทางเอง โทรเจรจาสอบถามนะครับ ค่าใช้จ่ายเป็นแบบไหนนะครับ มัดจำได้มัดจำนะครับ ถ้าไม่มัดจำเดี๋ยวมันจะเป็นของคนอื่นนะครับ ผมรับประกันว่าถึงนะครับ ถ้าไปมัดแล้วไม่ถึงมารับคืนกับผมครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ขัด ฝากไปด้วยครับคันนี้ 1.8 Neo ปี 2004